สวัสดีค่ะ วันนี้มาดู timer valve นะคะ ถ้าหากว่าเราตัดสินใจเลือกใช้ timer valve เนาะ แล้วปกติถ้าเราใช้หัวที่เป็นหัวสปริงเกอร์ใหญ่นะคะ มันจะต่อได้พ่วงแค่ประมาณ สองถึงสาม ถังเนาะ มันจะได้ไม่เยอะ ฉะนั้นวันนี้ก็เลยเอามาทำเป็นตัวอย่างให้ดูนะคะ อันนี้เราจะใช้เป็น mini valve นะคะ ซึ่งมันจะได้จำนวนถังอะค่ะที่มากขึ้นนะคะ มันก็สามารถได้ สี่ถึงห้า ถังได้ขึ้นอยู่กับความแรงของน้ำเรานะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ อันดับแรกนะคะ อันนี้ก็คือท่อน้ำนะคะ ประปาบ้านเรานะคะ หรือถ้าใครใช้ปั๊มอัตโนมัติก็คือเป็นท่อท่อที่มาจากปั๊มอัตโนมัติของเรานะคะ เราก็เสียบเข้ากับ timer valve ค่ะ นี่นะคะ ต่อเข้า ถ้าเราอยากให้สายยางต่อง่ายนะคะ เราก็ใส่ข้อต่อสวมเร็วเข้าไปนะคะ ก็ต่อเข้ากับตัว timer valve ค่ะ ทีนี้ timer valve เราก็จะแยกนะคะ ออกมาเป็นอย่างที่นี่จะให้ดูเป็นตัวอย่างก็คือสี่ถังนะคะ ถามว่าทำไมต้องเป็นสี่ถังนะคะ หนึ่งความแรงน้ำของที่นี่นะคะ มันได้ประมาณสี่ถัง แล้วก็ที่นี่เพาะวันละประมาณสี่ถัง เราก็เลยทำเซตสี่ถังนะคะ นี่ค่ะ เราก็ต่อจากตัว timer valve นะคะ ไปทางซ้ายนะคะสองถังนะคะ แล้วก็ไปทางขวาสองถังค่ะ เดี๋ยวเรามาดูถังซ้ายสุดนะคะ นี่นะคะ เราก็ต่อมานะคะ ท่อมาแล้วก็ใส่ท่อที่เป็นท่อท่องอแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใช้เนี่ยค่ะ ที่มันเป็นสวมแบบนี้แล้วก็มีจุกอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อที่เราจะใส่สายสายอันนี้เรียกสายอะไรคะ
สายมินิสายยางมินิ
อันนี้เรียกว่าสายมินินะคะ เราก็จะต่อสายมินิมินิเนี่ยค่ะ เข้าไปในจุกตัวนี้นะคะ ต่อเสร็จปุ๊บเราก็จะใส่ mini valve ค่ะ อันนี้คือ mini valve เวลาที่ถังเราไม่ได้เพาะเราก็จะสามารถปิดวาล์วได้นะคะ แล้วเราก็ใส่เอ่อตรงปลายนะคะ เป็นมินิสปริงเกอร์แบบนี้นะคะ ก็หนึ่งถังก็ใส่หนึ่งตัวค่ะ โดยเราจะตั้งรถนะคะ ชั่วโมงละครั้งนะคะ ครั้งละเท่าไหร่นาที ครั้งละสิบนาทีนะคะ นี่ค่ะ ก็เราก็จะใส่เข้าไปในฝานะคะ แบบนี้นะคะ ปิดลงไปอย่างนี้นะคะ แล้วก็เจาะรูตรงฝานะคะ เพื่อเอาสายหย่อนลงไปเนาะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จนะคะ ทั้งหมดสี่ถังนะคะ นี่ค่ะ ถ้าถ้าเป็นถังที่สองที่สามนะคะ จากข้องอก็จะกลายเป็นสามทางนะคะ แล้วก็เอาอันนี้ใส่เหมือนเดิมนะคะ แล้วเราก็เอาสายสายไอ้มินิเนี่ยค่ะ เสียบเข้าไปตรงไอ้ตัวจุกตัวนี้นะคะ แล้วถ้าเรากลัวว่ามันไม่แน่นเราก็เอา cable tie รัดนะคะ เพื่อกันไม่ให้เขาหลุดนะคะ ส่วนตัวนี้ก็เป็น mini valve นะคะ เนี่ยค่ะ มินิวาล์วนะคะ ของพวกนี้นะคะมีขายทั่วไปนะคะใน Global House ไทยวัสดุแล้วก็ตามอ่า Shopee Lazada นะคะ ก็สามารถสั่งซื้อมาทำกันได้เลยนะคะ ถ้าหากเราจะทำวันละถังนะคะ เราสามารถทำเซตนี้ห้าถังได้เลยเนาะแล้วเราเราก็เพาะวันละถังวันละถังเราก็จะมีถั่วงอกทุกวันนะคะ เซตนี้ใช้งบประมาณเท่าไหร่
เซ็ตห้าถัง รวมทั้ง timer ก็ประมาณเจ็ดพัน
อ๋อ
รวมค่าส่งด้วย
โอเคค่ะ รวมถังด้วยใช่ไหมคะ เซตนี้นะคะ ถ้าเกิดเป็นห้าถังนะคะ รวม timer แล้วก็รวมถังด้วยนะคะ ก็อยู่ที่ประมาณ เจ็ดพัน บาทนะคะ แต่ถ้าหากทำเองเนาะมันไม่มีค่าจัดส่ง ก็น่าจะไม่ถึงค่ะ ก็ลองลองไปหาดูนะคะ อุปกรณ์ต่างๆ มีขายทั่วไปเลยค่ะ ใน Shopee Lazada ต่างๆค่ะ ก็สามารถทำเองได้นะคะ วันนี้ก็เอามาให้ดูเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ